เราทำให้ธรรมะหมดไปเองไม่ใช่คอมมิวนิสต์จะมาช่วยทำให้ศาสนาหมด ไอ้ชาวพุทธแล้วมันทำให้หมดเอง โดยที่คอมมิวนิสต์ยังไม่มา ศาสนามันก็หมดได้ คือมัน สอนกันผิดผิดมันเรียนกันผิดผิด แล้วมันก็ปฏิบัติกันผิดผิดแล้วมันก็หวังผลที่ผิดผิดไม่ถูกตามหลักของพระพุทธศาสนา เนี่ยสอนผิดเรียนผิดปฏิบัติผิดหวังผลผิด พุทธศาสนาก็ไม่มีแล้ว มันเป็นอันอื่นไปแล้วไปตรงกับลัทธิไหนมันก็เป็นลัทธินั้นไป นี่คอมมิวนิสต์ไม่ทันมา ศาสนามันหมดได้ เพราะการสอนผิดเรียนผิดปฏิบัติผิดหวังผลผิด พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้ชัดปรากฏอยู่ในพระบาลีนั้นว่า พุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีวาสกอุบาสิกา นั่นแหละจะทำให้ธรรมวินัยหรือศาสนานี้หมดไป ไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่พวกอื่น นี่ท่านว่าอย่างนี้